ครับบัดที่นี่สิสิมาเอาขามไปตำครับพู้นน่ะ ขามน้อยครับ
นี่มาแข่งพร้อมนี่ไม่แข่ง
ตำมาแข้งเอาแข้งให้พร้อมครับผม โอ้ดกอีหลีครับ มาเด้อครับกินตำมะขามครับแต่บ่มีปูไตครับเสียดายอีหลีให้ไปหาใส่ครับ มีปลาแดกปลาซิวไข่อยู่เนาะ โอ้สามารถเลยเตือนนี่คือบ่เอาใส่เสียนแหมมือข้อยก็เต็มแล้ว
ก็เล็กน้อยนี่ป่ะ
อืม
ไม่ใส่ดอกมันหลาย ไม่ต้องแพงไว้ครับมันนั่นหรอก เล็กน้อยมันแพงมันยากกันยัน กินประทันหอบได้เสีย แข้งไม่เสียว่ะ
เอาพอส่ำนี้บ่
โอ้ยขี้แตกแล้วบัดนี้
บ่โอ้เดี๋ยวซั่น
เอาอยู่เสียบ่แข้งว่ะโอ้หุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยว ถืออันนี้
ไอ้ปากม่วงผม ใต้ข้างต้นเมา
ใส่อีนี่โอ้บ่
เออต้นม่วงตัวนี้
เอาแข่งกันครับเขือคืน โอ้ทำอะไรกันทางนี้เนี่ย อ่าผมเบิดเลยครับ
อุ้ยเบาอยู่มึงมาเบาภาษาอังกฤษ
Speak English บ่
ฝรั่งพี่เด็ก พี่เด็กเพิ่นเอาเงินมาโชว์นะ
เอออ่าผมเบิดเบิดเบิดเลยครับสามคนนี่นี่
Take me, take me money. Oh, many money, give me now.
โอ้ อินเตอร์แท้ปะ
เมาไปเบิดเป็นเบิดเอารวด นาย This um
อืม
come to add um two grand grandson. เมื่อกี้ได้
บ่ โอ้
กี่ได้โพด เฮ้ย
โอ้
ใหญ่หน้าหวงเลย
ได้
คุยบ่าวตัวนี้เออ
Speak English แล้วบ่
Speak English
Speak ลาว
อ่าน แข่งกันครับผม
โอ้ดอกตุ้มที่ไหน
โอ้แต่บักเหมาไว้ที่หลังครับหลายโอ้ได้คือเอาไปขายนี่ ครับเต็มต้นเลย มะเมา คลิปก้อยปลาแล้วครับตัวผมลงเทนึงละ เต็มต้นเลยครับ เฮ้ยแข้ง นี่ครับบักแข้งซะบนหลายเป็นได อืม
ถ้ามีซ้ำนี่ว่าต้นมาแข่งนะ ปากข้างไหน ฮะ บอกแม่นอยู่บอกปะ
นะครับ สัมภาษณ์นะฮะ
เอาโบ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวครับ <laughs> สัมภาษณ์นะฮะ ครับ งอก งาม <coughs> จะโสมงามครับงัว สัมภาษณ์นะฮะ <laughs> เห็นล่ะ โอ้ พอเลยบัดที่นี่
สวยๆเลยเอาอ่อนๆลงเทิงพวงเทิง
นี่บ่
พวกมันอ่อนๆพวกเป็น
เออ น้ำปักครับผม
อันนี้เฮือนไหนมันฝาดนะ
โอ้ผมไม่มือเดียวครับ อืม ใส่กับปักตำมะขามครับ โอ้โห
ไป
เดี๋ยวพอแล้ว จับแล้ว
ไม่ไม่
ครับอยู่บ้านไปเลยนะครับผักไส้ครับยอดบักอื้อนะครับงามบ่คือน้ำหัวเลยครับ งามมากๆเลย โอ้
มันกระติด
ไว้แต่ใส่ปลา ใส่อ้อมปลาไหลครับ
มันกระติดมันติด
ผักใส่อ้อมกบอ้อมนั่น เดี๋ยวยามสับญี่ปุ่นเลยอีกจักหน่อยครับ เดือนใดเหรอใกล้ได้เนาะ
มันจะน้อยกับหวยแล้วมันแดดออกคนเลยแล้วคนที่ผม
อืม อืม อืมอ่อนแล้วครับขี้อ่อนแล้วครับ เพิ่นอยากหยอกครับ ว่า ขี้อ่อนบ่ <laughs> แม่นบ่นี่ครับใส่เสียบ <laughs> มีแนวใส่แนวถือครับเลยใส่เสียมา
อันนี้คือกัน
เด็กพริกแห้งก็เลย
ไป
อืม
อย่างเคิร์ดดูมีสีเนาะ
บ่ได้คือกันนึกแก้วครับ
เขาแต่เห็ดเนาะเนี่ยเขาเป็นโตอยู่
ครับปลาแดกปลาซิวครับ พอดีเลยครับ คือเขาจะเห็ดบุแล้วสิ อุ้ยยังเป็นตูอยู่ครับ
ยังเป็นคือเก่าอยู่เนาะ
<laughs> เดี๋ยว
จังยา
ต้องถามก่อน ตำใส่พริกแห้งครับแต่มันแห้งโพดบ่น พริกกระเดย เรียกเอาสันนาพอแล้ว
ธรรมดาเนาะสีแดง
อืม ตำ ขาม ครับวัตถุดิบขาม ใส่แข้ง แล้วก็ใส่ปลาแดก ปลาซิวพร้อมครับ คุณนะ เฮ้ยเข้ากันเป็นยังครับ ตักใส่หลายเด้อปลาแดกนั่น <laughs>
มาหักลงนะ
โอ้ อยากสั่นครับมือ
หิวบ่
หิวครับ บ่ได้เปิดแฟลชซื่อๆดอก
เปิดมาเหมือนเด่น
บ่เป็นหยังมันเปิดตอนนี้บ่ได้
แหลกง่ายก็หา
ตำเพื่ออยู่ครับตำเพื่อหลายๆคนอยู่ นี่ครับซุมหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวมะเขือพ่วงนะครับจัดให้ตามคำขอเลยครับผม ตำมะขามทิศอย่างเดียวบ่มีปูครับผมเอาปลาแดกปลาซิวใส่แทนเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ ใส่มะแข้งมะเขือพวงครับผม มื้อแลงบ่ต้องว่ากันละครับห้องน้ำ
จำการได้ติ
<laughs> บ่ได้เบ่งครับยากรุ่นนี้ <laughs> ยาระบายชั้นดีครับ <laughs> แน่ รสออกเลยครับ
พระเอกนะครับ
นี่ครับ
พระเอกงามเลย
มันสิตัดกับส้มนะครับมันสิเป็น
ไม่หื่นนะเนี่ย
ไม่หืนไม่ไอ้นี่
ก็ไม่เสีย
ที่จริงผมว่าสิใส่มะคือเขียคืนเขียเหลืองๆครับเหลืองๆเว้ยอันแต่อันนี้คักกว่าครับ
ปูใส่กับปูมันต้องมาแข็ง
อืม
ปกติ ปูที่หลังครับ
ปูไว้ตอนใหม่ก็ได้ครับ
ไป ไปกินไปกินกับด้วย
<laughs> ครับ ช่วงนี้ฝนหลากครับน้ำหลาย
เห็นอ่อน บ่เงิน
ได้การดีนี่แหละครับ ตำข่าตำมันโอ้หลายทุก เดี๋ยวเอาตะขามน้อยก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวต่อไปสิตำ เมี่ยงแนวอื่นให้เบิ่งให้กินให้ซิมครับผม กินข้าวแล้วก็กินส้มตั่วบาดทีนี้ แต่ที่จริงมันต้อง นี่แหละครับมื้อใดแห้งๆกินตำส้มจั่งซี้แหล้วเว้ย จวดอืม
ไปฟังมา
ครับใส่ปลาแดก
เห็นแล้ว
เป็นแล้วเป็นแล้วแดกปลาซิวครับผม เฮ้ย โรยไปลงบางๆ เน้นปลาแดกปลาซิวครับใส่หลายเติบ <laughs>
ยามจะแคลม
เอาของแท้ใส่น้ำพร้อมครับ น้ำ ครับปุกหนึ่ง ปลาแดก หลาย ใส่ผงนัวน้ำ ใส่หลายแซ่บหลายเด้อครับ แนวนัว
ลองไปกันครับ
อืม
ลองตะเกิน
น้ำตาลลองก่อน เอา คนให้เข้ากัน
ได้โอ้ย
อืม
จะโดดดี
น่าจังแม่น เสียงดังสิแหละครับ คุลุกคุลุกคุลุก
บ่มีบักแข้งก็ใส่บักหำบักมี่ไปไหนเดียว
งั้นน่ะ แม่นครับ เดี๋ยวเด้อช่วงนี้มันแบบ เยินนะครับ ซิมก่อนเด้อครับ ปลาแดกปลาซิวครับ โอ้ย ครับ อือหือ
ใส่น้ำตาลหน่อยอยู่
สมขนาดครับผม น้ำตาลใช่ไหมครับ โอ้ หวานเยี่ยมเลยครับ แต่หวาน
ปลาขาดจน
อืม อืม ดอกมันปลาร้าตก
บนัว
มันนัวปานใดครับ
แดกบ่นัว กินกับเพียเสียบ เพียบ่ได้กระซังแซ่บไป แดก
อืมแต่แดกปลาคอนครับ
ไงเดี๋ยวผมตา
ใช่แล้ว
น้อยนะ ฮะ
นะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อย
ไม่สอนเนี่ย
ตำมะขาม ใส่มะแข้งใส่ปลาแดกปลาซิวครับผม มันมีปูไตแล้วครับเสียดายอยู่ครับ
ขอเป็นนอนครับหมดเนี่ย
บ่ เอาเด๊ะๆเน้นๆโอ้โห
สุดยอดครับ
สุดยอดเด๊ะๆแล้วเสียอ่อน
ครับ ริมดวงคุณทั้งครับเดี๋ยวก่อนครับ
อืม มาบ่วางแหน่สิซิมน้ำนี่ไหม
ถ้าเกษตรเบบี้
วางเถิด อืม นะครับพานหอยบ่บ่วางเลยครับผม เดี๋ยวไปหาสอดด้วยครับ นะครับเดี๋ยว เอาสิป้อนบ่ครับ ครับ ครับผมมาได้การนี่เรา อือหือ
ไม่เขาหักของการบ่
สอดบ่มี
อร่อยฉันใช้ทั่วเลยนะ
อ้าวไม่ต้องแย่งกันนะครับทรพีมีเยอะ
ครับซ่อนบ่บ่เห็นครับเอารุ่นนี้เลย ผ่านมาผมจะกินในเบื้องกันได้ครับแดกปลาซิวเป็นโตเลย โอ้เดี๋ยวลืม ลืมถ่ายไว้ เก็บเป็นภาพหน้าจอครับผม
อ่าปลาแดกเล็กน้อยหรือปานกลาง
เอาซิมมันกันเพื่อน เอ้ย
ไม่คอมบู
เด็ดเด็ด อืมนี่ครับ
เอามาเสีย
เอาวิ่งวิ่งมาเลย
ไม่ได้หาบวะ
ครับแดกปลาซิว
ซื้อมา
อืมครับผม
ตัวมา
เยี่ยมครับ
ฝากติดตาม
ยุ่นนี่บ่ได้เบ่งยากครับผมแรง
โอ้ขาดปูเนาะ
ขาดปูอย่างเดียวครับผม
ปูต้องพร้อมไกลบ่
แมน ในการนี้ครับปลาแดกปลาซิวก็ดีเลยผมล้อมกับสม
มันเกินโพด
กับตำมะขาม ไว้ตักใส่บักหลายเนาะ
ตอนน้องมีอยู่เฮ้ยว่าทับพี่
เอานี่แหละ รถชนกันบ่วะ มีบ่มีบ่อยู่ โอ้เยี่ยมครับเนี่ยครับจัดให้ตามคำขอ
หมูย่างบ่เฮ้ย
ที่จังเดี๋ยวมีปูไต้แหละครับผม
หน้ามึงบ่
หายากหน่อยครับ
ไปคนนี้เหรอ
กินกับส้มเนี่ย กับส้มขามเนี่ย
อืม
ยอดยอดหุ่งครับ ยอดอ่อยๆอ้นยอดอ่อนครับ
ใบมันเดี๋ยว
ใบมันครับ
ยอดพวกนี้
เข้ากันเด้อเหรอมันตัดกันเด้อเหรอ
เรา
มันก็ชอบกินเมียงเลยเนาะ
เอาซีมก่อนนะสันครับ
พี่เอากาบดูอยู่อ่ะ
โอ้ยลำมัก กับใบกระโดนผักกระโดนเออผักกระโดน แม่น
โดนแกแล้วเฮ้ยย่ำนี่
มักอีหลี ครับ <laughs> ส่วนบ่มีส่วนบ่ได้ล้างครับผมเลยเอาจังซี่เลย
ครับ
เอา
ตามสันดานเลยครับ
ตามเรียกร้อง
นั่นมากเลย คอย
ดูนะ
อืมได้การเลยครับ สมสามารถ อือหืออืมก็ใบหุ่งครับ ใบบักหุ่ง อืม ผมตัดกันพอดีครับอืมอืมแซ่บแซ่บ อืมใกล้จะเบิดแล้วครับ แป๊บเดียวเอง
สอนไงคน
นี่ยังไงเฮ้ย
นี่เบิดเร็ว
ไปยื้อหน่อยวะ
จะทำหยัง โอ้ก็ขมแท้
สุดยอดเลยแซ่บ
<laughs> ส่วนก็ได้การเด้อ <laughs> จะตามคำขอ
ผมเรือแม่งไง
เยี่ยมเลย แซ่บนะกูว่ามันดี
เป็นยังกว่า อย่างนี้เดี๋ยวว่าเสียผมสงสารยัง
เออน้อยเฮ็ดหยังเกาะ
จ้ะเนียน
เนียน
เออละมันต้องผีเล็กหน่อยเห็นบ่ แล้วละตัดเนี่ย
ก็มีก็ได้นี่พอดีหมู่นี่
จะแกงมันยังเหลวอยู่จะแกงทำไมกัน
เอาเฮ็ดไปกินหรอก
ผีเล็กหน่อย
เบา
แต่ว่าสีสันมันน่าคงกินดอกแต่ว่าประเภทความอร่อยนี้แม่มันบ่เลยมันสิมันพร้อม
แซ่บดีครับ ตำค้ามกันเลย ครับ
เนียนใส่ปลาเข็งไหม
แป๊บเดียวครับหมดแล้ว
อาแต่เงี้ยนะ ปาดลวกโอเคแล้ว
หมดแล้วก็ต้องว่ากันแล้วครับห้องน้ำ
โมขี่ดอก
ข้าศึกโจมตีเลยนอนไม่ค่อยหลับเป็นตื่นเลยนะเลี้ยง นะครับ
ให้แบบแข็งหลาย
กินนั้นแล้วกินน้ำตำ
แซ่บ
ใส่เกียร์
ไม่ต้องห่วงครับ
มันต้องใส่เกียร์ขึ้นได้หลาย
ไม่ได้ใส่เลย
ยาทายสั้นดีครับตัวนี้ กินนั้นแล้วกินน้ำตำไม่หลายนี่ไว้
กินขึ้นตัวว่าใส่เกียร์ขึ้นเลย
อ๋อมันสิตัดจมไปมันสิเป็นปากไปอีกรสชาติมันเลยมึง
ครับผมโอเคครับแซ่บไปเยอะเบิดแล้วครับ
ป้าแล้วอีกอะ
เชื่อเชื่อ คือจ้างเดียวปูไตไม่มีครับปูสด
มีแต่นอนครับ
อืมเรียกนอนครับใส่ปลาแดกนอนปลาแดกปลาซิวครับผมแทนแซ่บเลยครับ เจอกันครับผมคลิปหน้า